โอ้ โดนแล้วครับ โดนแล้ว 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 เอ้า นึกว่าจะไม่มา เอามา โอ้ ก็ไปไกลเลย ดึงไปไกลแท้ มา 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 ดึงไปไกลแท้ โอ้ มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ย โอ้ย รถจอดไว้ท่านี่แหละครับ ลงท่านี่ใกล้ๆ คลื่นบ่แฮงครับ คลื่นน้ำบ่แฮงนะ แต่ว่าลมข้างบนแฮง โอ้ น้ำใสดี ปลาไปที่เขาดีขนาดเลย ไปตีไปนี่กันครับ ตีลงไปลงมา โอ้ย ปากกระสั่น นี่ก็เหยื่อปักคือเก่าครับ เหยื่อปัก ไม้แรก มีตัวจะเจอไหมครับ ไม้แรก โอ้ ลมดี ใครอยู่คลื่นบ่แฮง ดีนะคลื่นไม่แรง ตีกลับไปท่าบ่ได้โตกะ ไปท่ากุดชุมครับ กัดเทื่อเดียว ไปเลย บ่มาอีกเลย โอ้ โดนแล้วครับ โดนแล้ว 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 เอ้า นึกว่าจะไม่มา เอามา โอ้ ก็ไปไกลเลย ดึงไปไกลแท้ มา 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 ดึงไปไกลแท้ โอ้ มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ย โอ้ย ยกเลยนะครับ โอ้ย แตกแล้ว โอ้ย กว่าจะไม่ได้ตัว หลุด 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 โอ้ย มาแล้วครับ กระสูบไซส์ทอด ประมาณ 4 นิ้ว <laughs> นึกว่าจะบ่ได้ตัวครับ โอ้ ครับผม ใส่ถุงก่อน มาแล้ว ปลาเข้าแล้ว สวยอยู่ครับ สูบไซส์สวยครับนี่ โอ้ ตี <laughs> สิ 7 โมงแล้วครับ เกือบ กว่าสิได้ นะครับ มีเวลาอีก มีเวลาอีกอยู่ครับ จักหน่อย ไปครับผม ใส่ถุงก่อน มันมานะครับ เช้านี้ได้แต้มหนึ่งครับ อยู่ท่าหมู่ 3 ปลายังบ่เข้า น้ำก็ใส แต่ว่าคลื่นก็บ่แฮงครับ แต่ว่าปลาบ่เข้า เดี๋ยวถ้ามารอเบิ่งตอนบ่ายครับ ปลาสิเข้าบ่ ช่วงบ่ายลมแฮง ลมก็พอดีเลยครับ ลม คลื่นก็บ่แฮง คลื่นน้ำ ปลาบ่เข้า ไปยังว่าปลาบ่เข้า ไปครับผม กลับแล้วครับ ได้แต้มหนึ่ง เอาหมานอยู่ครับ กลับแล้วครับ